วันนี้นะครับทางสามสมาคมชาวนานะครับประมาณสักห้าร้อยกว่าคนก็ไปตั้งขบวนกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับมีสมาคมชาวนาข้าวไทยมีสมาคมค้าส่งเสริมชาวนาไทยมี
ครับ
สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็พอได้รูปขบวนแล้วก็เดินทางไปที่ประตูสี่ที่ทำเนียบ
ครับ
ยื่นหนังสืออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าขอให้รัฐบาลนั้นอย่าลดราคาจำนำข้าวลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเพราะทำให้ชาวนาขาดทุนเกษตรกรอยู่ไม่ได้เนื่องจากการทำนาในปัจจุบันมีต้นทุนที่สูงมากนะฮะทั้งค่าปุ๋ยค่าแรงงานค่าเมล็ดพันธุ์ถ้ารัฐกำหนดราคารับจำนำที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน จริงพี่น้องชาวนาจากทั่วประเทศคงเดือดเดือดร้อนกันทั่วหน้าก็อยากให้รัฐบาลนั้นคงราคารับจำนำข้าวที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมมาถึงหน้าทำเนียบนะครับตอนแรกก็มีรองเลขาธิการนายกลงมาต้อนรับนะฮะมีที่ปรึกษาของนายณัฐวุฒิใสเกื้อลงมาต้อนรับนะฮะแต่ตัวจริงเนี่ยมาหลังจาก ได้เข้าไปประชุมครม.นะฮะ ก็เข้าไปแล้วก็ออกมานะฮะตอนนั้นยังประชุมครม.ไม่เสร็จก็คือนายบุญทรงเตริยาภิรมย์และนายวราเทพรัตนากรมารับข้อเสนอนะครับ ตอนที่นายบุญทรงเดินลงมาเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้เดินออกมาจากรั้วทำเนียบเขาบอกว่านายบุญทรงยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับหน้าตาโอ้โหสดชื่นมากนะครับ แล้วก็ออกมาแล้วก็รับหนังสือเสร็จแล้วก็ไปประชุมครม.ต่อนะฮะ
ครับ
นายบุญทรงก็ให้สัมภาษณ์ถึงข้อเสนอของชาวนาที่อยากให้กลับมารับจำนำในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บอกว่าวันนี้ได้รับเรื่องไว้และจะรีบไปหารือกันต่อก็จะพยายามให้ได้ข้อยุติเร็วที่สุด พยายามทำให้เต็มที่นะครับยืนยันว่ารัฐบาลมีเจตนาที่จะดูแลเกษตรกรชาวนาเต็มที่ส่วนการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติกขชนั้นจะรีบทำทันทีนะครับภายในเจ็ดวันให้รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำให้เสร็จภายในวันศุกร์นี้เลยนะครับถ้าเรียกประชุมได้ก็จะดำเนินการเลยแต่วันนี้คง ไม่ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าข้อเสนอของชาวนาที่ขอให้มีการปรับเพิ่มราคาเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าจะเป็นหมันซะแล้ว
ทำไมฮะ
นะฮะเพราะวันนี้เนี่ยบรรยากาศในการประชุมครม.เนี่ย นายบุญทรงเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนายบุญทรงเนี่ยก็พูดถึงประเด็นเรื่องของการที่จะไปรองรับการปรับลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทว่าจะทำยังไงต่อ
อืม
นะฮะวันนี้คนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็คือโฆษกประจำสำนักนายกคุณธีระรัตนเสวีนะครับก็ออกมาบอกว่าคุณบุญทรงเนี่ยตอนประชุมครม.เนี่ยก็บอกว่าจะสรุปแนวทางเพื่อรองรับกับการปรับลดราคา เหลือ หนึ่งหมื่นสอง พัน ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวสัปดาห์นี้ แล้วก็เตรียมหามาตรการในการชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวนา คุณธีรัตน์บอกท่านบุญทรงพูดเองว่าจะไปสรุปแนวทางรองรับการลดราคารับจำนำข้าวเปลือกเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน
อืม
ตามมติกขช.และนำเสนอต่อครม.สัปดาห์หน้า นี่ฮะ ก็แสดงว่าคุณบุญทรงเนี่ยก็คงจะไปหามาตรการรองรับมากกว่าที่จะคุยเรื่องของตัวเลขนะฮะ
อ่า
ทีนี้เนี่ย คนที่ออกมาย้ำประเด็นนี้คนหนึ่งคือ ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัตรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกว่า นายกสั่งการให้ คุณยุคนลิ้มแหลมทองรองนายกและรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยเตรียมหาแนวทางช่วยเหลือชาวนา ในการลดต้นทุนปลูกข้าว ซึ่งนายยุคนระบุว่าจะมีการจัดทำคู่มือลดต้นทุนปลูกข้าว สองหมื่น เล่มแจกจ่ายให้กับชาวนาและเกษตรกรอาสาทั่วประเทศ เจ็ดหมื่น คน ซึ่งคู่มือนั้นมีข้อเสนอแนะลดต้นทุนปลูกข้าวได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อตัน
โอ้
เนี่ยฮะ
อันนี้ก็ไปใหญ่เลย
อืม
<laughs> อันนี้ก็ไปในแนวทางจะทำคู่มือให้ชาวนาลดต้นทุนปลูกข้าว
คือ ครับ
นะ
ไม่ได้มีการพูดถึงการทบทวนตัวเลขนะฮะ
ใช่ นี่ฮะ ก็ค่อนข้างชัดนะจากทีมโฆษกที่แถลงมานะฮะ
ครับ
คุณบุญทรงเตรียมไปหามาตรการรองรับการลดราคานะครับนายยุคนลิ้มแหลมทองก็เตรียมทำคู่มือลดต้นทุนการปลูกข้าว <laughs> นี่นะฮะ
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวรออย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้โหในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีการชุมนุมหลายที่นะครับยังมีชาวนาอีกมากมายที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับอย่างเช่นที่สงขลานะครับตัวแทนชาวนานะครับประธานเครือข่ายเกษตรกรเพื่อเกษตรกรรมก้าวหน้านายกาดบัณฑิตรามมากนะฮะก็มีการชุมนุมกันนะครับของเกษตรกรที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาแล้วก็มาพร้อมโลงศพด้วยมีภาพของสี่แกนนำรัฐบาลนะครับอยู่ด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วก็แผ่นป้ายกำหนดฌาปนกิจศพทั้งสี่คนนะฮะในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะฮะ นี่ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
ครับ
ตัวแทนเครือข่ายเกษตรกรที่นี่ก็ร่วมกันถือป้ายโจมตีการทำงานของรัฐบาลนะครับนี่ฮะมีการแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการโดยราคาจำนำที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เกษตรกรได้เงินจริงๆเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน และหากปรับลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน เกษตรกรจะได้ก็ไม่ถึงหมื่นแน่นี่ฮะเขาก็ชุมนุมประท้วงนะครับ
อืม ครับ
มีที่ราชบุรีนะครับ ที่ราชบุรีเกษตรกรที่นั่นก็มารวมตัวกันนะครับอยู่ด้านหน้าเชิงเขาแก่นจันทร์นะครับ ประมาณสัก ห้าหกสิบ คนนะครับจากพื้นที่บ้านบ่อกระดานบ้านหนองเกสรบ้านหนองสวงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอปากท่อและอำเภอวัดเพลงที่ราชบุรีนะครับก็มาคล้ายๆกันแหละฮะก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้ลงมาเหลือ หมื่นสองพัน
ใช่ครับ
นี่ที่ราชบุรีนะครับ
ครับ หลายๆที่บรรยากาศก็คล้ายกันนะฮะ
ในขณะเดียวกันนะครับที่พิจิตรครับวันนี้ตำรวจที่พิจิตรนะครับท่านคงจำได้ที่พิจิตรนี่โรงสีแองโกแมนูแฟคเจอร์นะฮะข้าวหายไปประมาณ
ครับ
แปดพัน ตันนะครับวันนี้ตำรวจนะครับได้นำหมายศาลไปจับกลุ่มตัวนายอำนาจดิษเสถียรครับซึ่งเป็นเจ้าของท่าข้าวหัวดงที่เปิดเป็นจุดรับซื้อข้าวนะครับให้กับโรงสีแองโกแมนูแฟคเจอร์อีกทีหนึ่งนะครับนายอาทิตย์ดิษเสถียรก็ตกเป็นผู้ต้องหาก็ถูกจับได้นะฮะ แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดินทางมาร่วมฟังการสอบสวนนายอำนาจนะครับก็บอกว่า คือโรงสีแองโกเนี่ยนะครับได้ติดต่อให้เป็นท่าข้าวเปิดจุดรับซื้อและจำนำข้าวจากชาวนาโดยตัวเองและชาวนาในพื้นที่ตำบลหัวดงนะครับได้สอบถามไปยังหน่วยงานภาครัฐพบว่ามีการอนุมัติให้โรงสีแองโกแมนูแฟคเจอร์เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวจริงก็เลยเปิดท่าข้าวรับซื้อข้าวจากชาวนาโดยทางโรงสีให้ค่าตอบแทนการรับซื้อข้าวในราคาตันละสามร้อยตัวนายอาทิตย์ได้นะฮะเมื่อชาวนานำข้าวมาจำนำจำนวนมากขึ้นมากขึ้นก็ติดต่อให้ทางโรงสีเนี่ยนำรถบรรทุกมาขนข้าวไปโดยการส่งข้าวก็จะมีการเซ็นรับทุกครั้งทุกเที่ยวจนกระทั่งผ่านไป
อืม
สี่ถึงห้า เดือนก็ทวงถามกับโรงสีถึงใบประทวน
อืม
ก็อ้างว่าอตกยังไม่ออกให้จนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
นี่ฮะ นี่ก็นาย อำนาจนะครับนายอำนาจก็ถูกชาวนาที่พิจิตรเนี่ยแจ้งความ เก้าสิบหก รายนะครับจากสามตำบล
ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบโกดังข้าวโรงสีข้าวทั่วประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ประชุมหารือร่วมกับทางตำรวจนะฮะ
ตัวเลขปิดบัญชี
ก็จะมีการลงไปตรวจสอบคือซักซ้อมปฏิบัติการในการตรวจสอบโรงสีที่รับจำนำข้าวทั้งหมด
แล้วปรากฏว่ามีความคลาดเคลื่อน
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด โรงด้วยกัน มีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร กระทรวงการคลังมหาดไทยและธกสเนี่ยมาร่วมประชุมและรับทราบแผนในการปฏิบัตินะครับ โดยมีภารกิจหลักสามอย่างก็คือการตรวจสอบคลังสินค้าและโรงสีที่รับจำนำทั้งหมดทั้งจำนวนและปริมาณข้าวสารเปลือก
อืม
นะฮะสกัดกั้นข้าวเปลือกที่มาจากต่างประเทศผ่านมาทางชายแดนไทยพม่าและไทยกัมพูชาสกัดกั้นการเคลื่อนย้ายข้าวเปลือกออกจากคลังสินค้าและโรงสีที่รับจำนำข้าวนะครับ คือ ก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าถ้าเกิดจะไปตรวจสอบข้าวในโรงสีต่างๆเนี่ยทำกันเงียบๆได้ไหม
อืมอืม
คือถ้าเกิดประกาศ ออกมาดังๆแบบนี้เนี่ย
เขาก็ตื่นหมด
เขาตื่นหมด
เขากลบหมด
เออ อย่างบางแห่งเนี่ยนะฮะไม่มีข้าวเนี่ยก็เริ่มมีการสั่งข้าวจากประเทศชายแดนเข้ามาสวมสิทธิ์ก็มีวันก่อนที่เพิ่งจับได้อะนะฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีหลายคนเป็นห่วงว่าช่วงนี้เนี่ยให้ดูโรงสีตามต่างจังหวัดให้ดีๆ
ก็คือ อืมอืม
กลัวว่าจะมีไฟไหม้
อืม
กลัวว่าอยู่ดีๆโรงสีไฟไหม้
วันนี้มีข่าวโรงสีแห่งหนึ่งนะครับเกิดเพลิงไหม้นะครับเป็นโรงสีเป็นโกดังเก็บข้าวของบริษัทเจียงเม้งนะฮะอยู่ที่ตำบลสาลารอยอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งวันนี้ตำรวจแล้วก็เจ้าของนะผู้อำนวยการบริษัทเจียงเม้งเนี่ยนะครับก็คือคุณประภัยพันธ์มานะธัญญา
ครับ
แล้วก็กรรมการผู้จัดการนะครับคุณประพิษก็ไปดูนะครับโกดังที่เกิดเพลิงไหม้ นี่ฮะสภาพนะครับ
อืม
คุณประภัยพันธ์เนี่ยบอกว่าทางบริษัทรับจ้างเก็บข้าวสารนะรับจ้างเก็บข้าวสารตามโครงการรับจำนำข้าวปีห้าห้าห้าหกข้าวในโกดังทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบแปด กระสอบเป็นข้าว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยข้าวสารทั้งหมดมีการรมยาเพื่อป้องกันมอดแมลงต่างๆเข้ามากัดกินข้าวสาร
ครับ
โดยใช้สารเคมีชื่ออลูมิเนียมฟอสไฟด์นะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็มีการลมควันลมยานะครับ ที่ผ่านมาแล้วสารเคมีตัวนี้เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำหรือละอองไอน้ำอาจจะทำให้เกิดกลุ่มควันซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทมา รมยาเข้ามาตรวจสอบนะครับสำหรับค่าเสียหายมีข้าวสารเสียหายจำนวนหนึ่งรวมทั้งประตูหน้าโกดังที่พังประมาณ ห้าแสน บาทนะครับสารเคมีที่ใช้รมยาจะเป็นก้อนใส่ไว้ในถุงผ้าขนาดเล็กแล้วนำไปผูกเอาไว้ตามจุดต่างๆของกองกระสอบข้าวทั่วโกดังทุกสามเดือนจะมีการเปลี่ยนถุงสารเคมีเจ้าหน้าที่ของโกดังทราบว่าเกิดเพลิงไหม้เนื่องจากว่าไปเจอประตูของโกดังเกิดพังมันพังเพราะพอไฟไหม้ กระสอบข้าวเนี่ยนะครับ กระสอบข้าวที่มันเรียงกันเป็นชั้นๆเนี่ยมันก็พังคลืนลงมาแล้วมันก็มาล้มดันประตูโกดัง
อืม อ๋อ
ประตูโกดังก็เลยเปิดก็เปิดเข้าไปดูปรากฏว่ามีข้าวถูกไฟไหม้
ครับ
เออนี่นะฮะก็เสียหายแน่ๆเนี่ยยี่สิบกระสอบ
อืม แต่ข้าวในโกดังมีอยู่
เป็นแสนเป็นแสนกระสอบแสนสามหมื่นกว่ากระสอบนะฮะ
เป็นแสน ครับ
นี่ฮะเออ อย่างที่คุณบรรจงบอกว่าช่วงนี้ก็จับตาดูนะฮะว่าจะมีโกดังไหนโรงสีไหน ไฟไหม้หรือเปล่า อันนี้ตำรวจต้องไปตรวจสอบดูว่ามาจากสารเคมีที่ใช้รมรมควันป้องกันมอดแมลงหรือเปล่านะฮะ
ครับ
เออ